เจอประจำ ตอน ลดน้ำหนัก คำนวณแคล
กินอะไรดีว่า ฮะ ขนมปังก็ได้หูน้ำตาล 15% หูย เบาหวานแน่เลยอ่ะ หู120 แคลถ้ากินอันนี้วันนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วอ่ะกินอะไรดีอ่ะ ไม่ได้สักอย่างเลย
หนูจะซื้อไม่ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปลูกค้าคนอื่นเขารอกันอยู่ค่ะ
อุ้ย ขอโทษค่ะป้า
เจอประจำ โปรโมชั่นบุฟเฟ่
ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลนะพี่วันนี้ไปกินบุฟเฟ่กันแล้วมากินบุฟเฟ่วันนี้มาเร็วมากินบุฟเฟ่
ไม่เอากินไม่ได้ออกกำลังกายอยู่เดี๋ยวลดหุ่นไม่ทันโชว์วันสงกรานต์ทำไง
จ่ายหนึ่ง
ไม่เอา2 จ่าย 1ก็ช่างตั้งใจแล้วพานุ
มาตอนนี้เลี้ยงเลยมาเลยตอนนี้เดี๋ยวเขาเลี้ยงเองมาเลย
เลี้ยงเหรอ
เออมาเลยมาเลยแค่นี้แหละมาเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บนึง5 นาทีถึงโอเค
เจอประจำ อาหารคลีน
หืมโคตรหอมเลย ไหนๆจะลดน้ำหนักแล้ว กินข้าวคลีนดีกว่า อร่อย โคตรอร่อยเลย แต่ยังไม่อิ่มว่ะสั่งเพิ่มดีกว่า อืม อืม อิ่ม
เจอประจำ ยาลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักดักไขมัน burn บล็อก อิ่ม24 ชั่วโมงหอมแน่ มา มีเชียร์แค่กิน เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีพลังเฮ้ย มาแล้ว โอ้ยเฮ้ยดีดว่ะเฮ้ย เฮ้ย หยุดเต้นดิเฮ้ยหัวใจเต้นแรง เฮ้ย
เจอประจำ ชีสเดย์
พี่บี้พี่ผมจะลดน้ำหนักจริงจังแล้วสนใจลดกับผมปะ
จริงจังจริงๆเหรอ
ใช่แต่แค่คำพูดมันไม่ได้เว้ยพี่ผมจะกรีดเลือดสาบานกัน
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
กูจิบว่าดิกินทีเยอะดิ
มันหวานมากเลยอ่ะ
เราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วพรุ่งนี้เรามาออกกำลังกายกัน
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะออกกำลังกายกัน
มาแล้วอยู่นี่
อ้าวอะไรเนี่ยไหนบอกจะลดน้ำหนัก
โอ้ cheat day วันเดียวมันต้องมี cheat day บ้างคนเราอะ
cheat day ตั้งแต่วันแรกอะนะ
น่าก็ double เบอร์เกอร์หมูและชีสไงเขามีเนื้อหมู2ชิ้นเน้นๆฟินด้วยชีสเต็มแผ่นทั้งอิ่มอร่อยและอยู่ท้อง
ขายของมาเนี่ย
ใช่ขายของอร่อยจริงๆนะอยากแนะนำ
ไม่เอา ออกกำลังกายวันแรก
น่านี่วันแรกกิน cheat day ปุ๊บเราจะได้แบบไม่กินอีกไงให้มันกินแล้วจำ double เบอร์เกอร์หมูและชีส หมู2ชั้นชีสเยอะมาก
มีหน้าเลย cheat day ตั้งแต่วันแรกเลยไอเอกโอ้โหไปออกกำลังกายกันรีบกินแล้วออกกำลังกายไป
โอเคได้พี่ อร่อยมาก
เจอประจำ cheat day อีกวัน
กินอะไรอ่ะ
กินคลีนไงไข่ต้มซีพีไงบอกง่ายอร่อยไข่ขาวนุ่มลื่นไข่แดงเนื้อครีมนุ่มลื่นไม่ฝืดคอ
ว้าว คุยกับใครอ่ะ
คุยกับคนดูไงขายของ
อ๋อ
แล้วนี่อะไร
อ๋อ cheat day อีกวัน
cheat day อะไรบ่อยยังวะฮะ
พรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
พรุ่งนี้ค่อยลดอะไรเอาเลือดสาบานกลับคืนมาเลยเอาคืนมาเอาเลือดสาบานกลับคืนมาอีก
ไม่เอาพรุ่งนี้เดี๋ยวลดจริงๆพรุ่งนี้เดี๋ยวลด
เจอประจำชั่งน้ำหนัก
เอ้า เฮ้ยมันไม่ลดเลยวะ เฮ้ยเอ๊ะ เฮ้ย อะไรวะ
เจอประจำชิ้นเดียวไม่เป็นไร
พานุเช็คดูดิพี่บี้ตายยัง
อ๋อได้
เช็คก่อนเช็คก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ลมหายใจดูลมหายใจสิ
กินอะไร
ผมกินปะ
ล้อเล่น
ลดน้ำหนักอยู่ แต่ชิ้นเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง ขอชิ้นนะ
พี่ปิงพี่เป็นคนฆ่าพี่บี้ว่ะ
หมดละมั้ง ชิ้นเดียวชิ้นเดียว ชิ้นเดียวจริง
Cheat day Cheat day
เจอประจำกลางคืน
เฮ้ย มีแต่คนโพสต์ของกินทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย ดึกแล้ว โอ้หิวอ่ะโทรสั่งก็ได้
เจอประจำเครื่องออกกำลังกาย
เครื่องใหม่ น้ำหนักลดแน่นอน เราจะผอมไปด้วยกัน นี่พี่ตูน เครื่องออกกำลังกายไปไหนวะ แม่เครื่องออกกำลังกายไปไหนอะ เป็นไงบ้างครับกับเจอประจำตอนลดน้ำหนักครับเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยครับผมแต่วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
เออน่าก็ double หมูและชีส
เขามีเนื้อหมูสองชิ้นเน้นๆ
เอาใหม่เอาใหม่
เออน่าก็เบอร์เกอร์ double หมูชีส
ไม่เดี๋ยวผมพูดไกลแล้วพี่อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับเออน่ะก็ double เบอร์เกอร์หมูและชีส
เออน่าก็ double หมูและชีส
ก็ double เบอร์เกอร์หมูและชีส
เออน่าก็เบอร์เกอร์ double หมูและชีส
ได้เบื้องหลังอะไร
เออน่าก็ เออน่าก็ double เบอร์เกอร์หมูและชีส
เขามีเนื้อหมูสองชิ้นเน้นๆ
เบอร์เกอร์โอเคจำไหมฮะ
พี่เปิดไหลเปิดให้กล้องหนึ่ง
มา
โอเคนะก็
5 4 3
เออน่าก็ double เบอร์เกอร์หมูชีสไง
double เบอร์เกอร์หมูและชีส
เออน่าก็ double เบอร์เกอร์และหมูก็ชีสไง โอ้ยโฆษณาเอาคนอื่นมาเล่นพี่ก็รู้ว่าผมพูดไม่ค่อยเก่ง